พ่อ หนูบอกให้เอาเงินมา รีบลุกขึ้นแล้วก็เอาเงินมาให้หนูเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาเงินมาไงไม่ได้ยินหรือไง หนูจะเอาเงินเร็วๆ
หยุดเดี๋ยวนี้นะน้อง นี่น้องจะทำอะไรเนี่ย
นี่คุณเป็นใคร ฉันจะทำอะไรเนี่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วย ถ้าไม่อยากมีเรื่องก็รีบถอยไปเลยนะ พ่อ หนูบอกว่าหนูจะเอาเงินไม่ได้ยินหรือไง เอามาสิเร็วๆ
น้อง หยุดเดี๋ยวนี้ เขาเป็นลูกน้องของผม เรื่องเนี้ยผมไม่ยุ่งไม่ได้
คุณหลงสวัสดีครับ นี่ลูกสาวผมเองครับ
ได้ยินหรือยัง ฉันเนี่ยเป็นลูกสาวของเขา
ดูไม่ออกเลยเนาะ ว่าเป็นลูกสาว ถ้าคนอื่นเขาไม่รู้เนี่ยเขาก็คงคิดว่าเธอเป็นแม่ของลุงวุฒิเขาแล้ว มีที่ไหน ลูกที่ทำกับพ่อตัวเองแบบเนี้ย
ใช่ ลูกภาษาอะไรมาทุบหม้อข้าวของพ่อตัวเอง เธอทำแบบนี้ยังมีจิตสำนึกของความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
ฉันเป็นลูกสาวของเขา เขามีหน้าที่ดูแลฉัน แล้วฉันมาขอเงินจากเขาเนี่ยมันผิดตรงไหน
คนอะไรไร้มารยาทที่สุด
ฉันจะมีหรือว่าไม่มีมารยาทเนี่ย มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณ มายุ่งเรื่องชาวบ้านทำไมก็ไม่รู้
เธอเอาอาหารกลางวันของพ่อเธอ โยนลงบนพื้น และยังมีหน้าปากเก่งอีก ปากเก่งแบบเนี้ย ทำไมไม่ไปหาเงินใช้เองล่ะ มาแบมือขอพ่อทำไม
ฉันจะปากเก่งหรือไม่ มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกคุณสักหน่อย
ลูกน้องในบริษัทเรา ก็คือคนในครอบครัวขององค์กรเรา ในเมื่อเขาไม่สามารถสั่งสอนคุณให้เป็นคนดีได้ งั้นเดี๋ยวพวกเราจะช่วยเขาสั่งสอนคุณเอง
เธอลงไม้ลงมือกับพ่อบังเกิดเกล้าของตัวเองได้ไงฮะ ทำไมเธอไม่กล้าลงไม้ลงมือกับพวกพี่บ้างล่ะ โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงอยู่ละ ยังไม่รู้จักคำว่ากตัญญูกตเวทีอีก
ก็เขาเป็นคนทำให้ฉันเกิดมา เขาก็มีหน้าที่ต้องดูแลฉันไม่ใช่หรอ แล้วฉันมาขอเงินจากเขาเนี่ยมันผิดตรงไหนไม่ทราบ
แบบเนี้ยเขาเรียกว่าอกตัญญูรู้ไหม แล้วเธอจะเอาเงินไปทำอะไร
วันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของฉัน ฉันจะเอาเงินไปฉลองวันเกิด ฉันนัดกับเพื่อนของฉันไว้แล้วว่าฉันจะพาเพื่อนฉันไปเที่ยว ไปกิน ไปเต้น แล้วก็ไปร้องคาราโอเกะ ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้เงินเนี่ย แล้ววันพรุ่งนี้ฉันจะเอาหน้าที่ไหนไปเจอเพื่อนฉันล่ะ น่าอายที่สุดเลยอะ
นี่เธอรู้จักอายกับคนอื่นเขาเป็นด้วยเหรอ ดูแล้วเนี่ยเธอน่าจะห่วงหน้าตาของเธอมากเลยนะ แล้วหน้าตาของเธอเนี่ย มันมีค่ากี่บาทเหรอ
ทั้งๆที่เขารู้ว่าตัวเองไม่มีเงิน ยังมีหน้าไปโอ้อวดเพื่อนอีก จะเลี้ยงเพื่อนกินนู่นนี่นั่น เธอรู้ไหม วันหนึ่งพ่อเธอต้องทำงานกี่ชั่วโมง วันวันหนึ่งพ่อเธอต้องทำงานเปื้อนปูนเปื้อนดิน เพื่อเอาเงินไปเลี้ยงดูเธอเนี่ย
แล้วดูเธอสิ ไม่ตั้งใจเรียนยังไม่พอ ยังคิดอยากจะเอาเงินไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์อีก ถามจริงๆเถอะ เธอยังมีจิตสำนึกของความเป็นคนอยู่ไหม หรือว่าจิตใจของเธอเนี่ยโดนหมาฆ่าไปกินแล้ว
ก็ใครใช้ให้พ่อของฉันเนี่ยมันไม่เก่งเหมือนพ่อของคนอื่นเขาล่ะ พ่อคนที่เขาสามารถซื้อกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าสวยๆให้ลูกอะ แล้วดูพ่อฉันสิไม่เคยซื้ออะไรให้ฉันเลยสักอย่าง
ลูกเอ๋ย ลูกก็รู้สถานการณ์ของบ้านเราเป็นยังไง เราจะเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาไม่ได้นะลูก
เธอได้ยินหรือยัง เธอมีส่วนไหนบ้างที่ทำตัวเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง อายุอย่างเธอตอนนี้เนี่ยน่าจะไปทำงานหาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่ได้แล้วนะ แต่เธอกลับแบมือขอเงินพ่อแม่เพื่อไปเลี้ยงเพื่อนเธอ เที่ยวผับเที่ยวบาร์ แล้วเธอดูสิ่งที่พ่อเธอกินในแต่ละวันสิเขากินอะไรบ้าง พ่อเธอเคยได้กินของพวกนี้ไหม ความลำบากทุกอย่างพ่อเธอเขาแบกรับไว้เพียงคนเดียว
เธอรู้ใช่ไหม ว่าที่บ้านเธอยังมีแม่ที่นอนป่วยติดเตียงอีกคนนึง เมื่อไหร่เธอจะรู้จักโตสักทีฮะ เธอดูนี่สิ มือของพ่อเธอดูดีๆสิ มือที่สู้เพื่อครอบครัวมันเป็นยังไง มันแข็งกระด้างขนาดไหน
เธออยากได้เงินไม่ใช่เหรอ ในกระเป๋าผมเนี่ยมีเงินอยู่พอดีเลย เงินเนี่ยที่จริงแล้วมันเป็นค่าแรงของพ่อคุณ พ่อเธอเนี่ยจะเอาเงินนี้พาแม่เธอไปหาหมอ อ่ะเอาไปสิ เธออยากได้เงินพาเพื่อนไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ เอาไปสิ
ลูก ลูกรับเงินนี้ไว้ไม่ได้นะ
อ่ะเอาไปเลย รออะไรล่ะ
ฉันไม่เอา
เธอจะเก็บเงินไปรักษาแม่เธอ เดี๋ยวเธอจะเอาไปเลี้ยงเพื่อนๆเนี่ย ก็แล้วแต่เธอเลยนะ ผมจะรอดู เธอจะตัดสินใจยังไง เอาไปสิ รับไว้
ฉันไม่เอา ฉันไม่เอา
เงินนี้รับไว้ไม่ได้นะลูก รีบขอบคุณเจ้านายพ่อสิ
พ่อ หนูขอโทษนะคะพ่อ หนูผิดไปแล้วค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้นะ ถ้าเธอสามารถอดทนทำงานกับพ่อเธอได้ ฉันจะจ่ายค่าแรงให้เธอ2 เท่าต่อวัน เอาไหม เอาไหม ตอบมาสิ
ได้ค่ะ ได้
ลุงวุฒิคะ เดี๋ยวลุงไปเตรียมอุปกรณ์ชุดหนึ่งให้ลูกของลุง แล้วก็ให้เขาไปทำงานกับลุงนะคะ
ได้ครับ
พี่จะบอกให้นะ ถ้าเธอทำงานที่นี่วันหนึ่งเนี่ย เธอจะรู้เอง ว่าพ่อเธอเนี่ยต้องลำบากขนาดไหน เธอจำไว้ให้ดีเลยนะ คนยิ่งเก่ง ยิ่งต้องกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เธอต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ให้มากๆนะ รู้ไหม
ขอบคุณ คุณหลง คุณไม้ และคุณเชอรี่ด้วยนะครับ ที่สั่งสอนลูกผมวันนี้
อ่ะ นี่เงิน 1,000 บาท เดี๋ยวเธอพาพ่อเธอเนี่ยไปหาของอร่อยๆกินก่อนนะ แล้วก็กลับมาทำงาน ต่อไปเนี่ยเธอต้องดูแลพ่อกับแม่เธอให้ดีๆนะ รู้ไหม ออน แม่ สวัสดีครับ ออนกับแม่มาได้ไงครับ
วันนี้พ่อของหลงนัดแม่มาเอง เพื่อที่จะมาคุยเรื่องงานแต่งงานของลูกทั้งสองคนไง เอาแล้วไหนล่ะ พ่อของหลงอะ
พ่อของผมออกจากบ้านตั้งแต่เช้าแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่กลับมาเลยครับ
เหรอ
ถ้างั้น เข้าบ้านกันก่อนครับ
จ้ะ
ดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะครับ
ขอบใจจ้ะ
พี่หลง ทำไม เงินในบัตรนี้ถึงหายไปตั้ง100,000คะ
ฮะ เป็นไปได้ไง
เราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอ แล้วแบบนี้ พี่จะให้ออนเอาเงินนี้ให้แม่ยังไง แล้วเราสองคนจะแต่งงานกันได้ยังไงคะ
น้องออนใจเย็นก่อนนะ บัตรเนี้ยพ่อเป็นคนให้พี่มา เดี๋ยว พี่จะออกไปตามหาพ่อแล้วก็ถามพ่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ได้ค่ะ พี่รีบไปรีบกลับนะ อย่าปล่อยให้แม่รอนาน
หนูอัน หลงลูกชายของลุงมันจะแต่งงาน แต่ ค่าสินสอดมันไม่พอ ญาติพี่น้อง ลุงก็ยืมหมดแล้ว ตอนนี้ ลุงจนปัญญาจริงๆหนูอันให้ลุงยืมหน่อยนะ ลุงสัญญาว่าถ้ามีเมื่อไหร่ลุงจะรีบคืนให้เลย
หนูเองก็มีเงินอยู่ไม่มาก หนูช่วยได้เท่าที่มีก็แล้วกันนะคะ ค่ะ
ขอบใจหนูอันมากนะ
ค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะ
จ้ะ
ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าเงินค่าสินสอดนี้ พ่อได้มายังไง พ่อครับ
นี่ ลูกออกมาทำไม ตอนนี้หนูออนกับแม่คงมาถึงแล้วมั้ง แล้วทำไมไม่อยู่บ้านกับหนูออน แล้วแม่ล่ะ
พ่อครับ งานแต่งนี้ ผมไม่อยากแต่งแล้วครับ
หลง ลูกพูดอะไรออกมา งานแต่งงานนะ ไม่ใช่ละครเด็ก ไม่ใช่ว่าจะยกเลิกกันง่ายๆแบบนี้
พ่อครับ ผมไม่อยากเป็นภาระของพ่อ
ภาระอะไร พ่อช่วยลูกหาค่าสินสอด มันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่อยู่แล้ว
แล้วออนเขาล่ะพ่อ จะให้ออนเขาแต่งงานมาอยู่กับเรา แล้วมาช่วยเราใช้หนี้งั้นเหรอครับพ่อ
คุณวุฒิ คุณทำแบบนี้หมายความว่ายังไง คุณปล่อยให้เราสองคนแม่ลูกรออยู่ตั้งนาน
ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมออกไปทำธุระนิดหน่อย เลยปล่อยให้คุณรอนาน
พ่อครับ
นี่ครับค่าสินสอดที่เหลือ
พ่อครับ งานนี้ผมไม่แต่งแล้วครับ
ไม่แต่งยังไง ยังไงก็ต้องแต่ง
หลง นี่หลงหมายความว่ายังไง วันนี้แม่อุตส่าห์มาที่บ้านของหลงเพื่อมาคุยเรื่องงานแต่งงาน แต่หลงบอกว่าหลงจะยกเลิก
แม่ครับ วันนี้ผมเพิ่งรู้ว่าเงินค่าสินสอดนี้ ครึ่งหนึ่งคือเงินที่พ่อไปยืมคนอื่นเขามา ตอนแรก พ่อจะปกปิดเรื่องนี้ไม่ให้ผมรู้ แต่ผมไม่อยากให้ออน ต้องมาลำบากใช้หนี้กับผมแล้วก็พ่อ พ่อผมอายุก็เยอะมากแล้ว ผมไม่อยากให้พ่อต้องมาทำงานใช้หนี้ให้ผมอีก ผมต้องขอโทษแม่ แล้วก็น้องออนด้วยนะครับ ผมขอโทษครับ
ไว้เมื่อเสียเธอไป อยากให้เรา รักกันให้
หลง ออกไปกับพ่อเดี๋ยวนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกคุณสองคนจะยกเลิกงานแต่ง โดยไม่ถามเราบ้างเลยเหรอ ฉันเคยพูดสักคำไหม ว่าฉันจะเอาค่าสินสอดจากพวกคุณ ฉันไม่ได้มาขายลูกสาวกินนะ ถึงจะเอาค่าสินสอดเยอะแยะมากมายจากพวกคุณ สิ่งที่แม่หวังจากตัวหลง ไม่ใช่ค่าสินสอดเยอะขนาดไหน แต่หลงมีค่าพอที่จะให้ลูกสาวของแม่ฝากชีวิตไว้ด้วยหรือเปล่า แต่วันนี้ แม่ได้รู้แล้ว ว่าหลงเป็นคนยังไง ต่อไป แม่ขอให้ลูกทั้งสองคนมีความสุขมากๆนะ
ขอบคุณมากครับแม่